สวัสดีค่ะ วันนี้ Alice Lock Pao นะคะ พามาอีกหนึ่งสถานที่นะคะ Lemon Tree Cafe ค่ะ อยู่ในซอยที่ทางจะไปวัดดอนหวายนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากสถานที่สวยอยู่ ล้อมรอบด้วยน้ำนะคะ แต่อาม่ายังไม่ได้สั่งอาหารนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะทานอะไร เพราะเราเพิ่งมาครั้งแรก อลิสก็ไปเล่นแล้วนะคะอลิสตั้งใจว่าจะไปปั่นจักรยานค่ะอาม่าก็อยากปั่นเหมือนกันนะคะ
มีเป็ดด้วยมาก
อาม่าไม่นั่งแน่นอนค่ะเป็ด เพราะว่านั่งไปคงจม ได้โต๊ะยี่สิบห้าค่ะเดินมาค่ะ อลิสทำอะไรอยู่ จักรยานเนี่ยค่ะ อลิสปั่นจักรยานกับม่าไหม
จริงยังไม่เลิกแต่มาฟังคนทำอื่น
เดี๋ยวม่าพาไปดูโต๊ะนะคะ